เอาล่ะมาถึงช่วงเฮฮาหน้ากองกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะใบเตยพรมจีของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชลบุรีกันนะคะ กับกิจกรรม MCOT Let's Green นั่นเองค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปปลูกป่าชายเลนกัน คราวนี้ค่ะจะพาไปปลูกปะการังกันนะคะ สนุกขนาดไหนตามใบเตยไปเลยค่ะ
ดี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  ดินดิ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 นดิดิดินดีดีดี ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเฮฮาหน้ากองวันนี้ค่ะเตยพาคุณผู้ชมมาถึงที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันเลยทีเดียว เพื่อมาร่วมโครงการดีๆจากทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะกับ MCOT Let's Green ครั้งที่ 2 ปลูกปะการังคืนความสมดุลสู่ธรรมชาติค่ะ ซึ่งผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าวไทยค่ะ2ดีเจจากคลื่น Seed 97.5 FM ค่ะเพชรและบอม KPN ค่ะรวมถึงสาวจาก MCOT Talent ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เขาจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจล้าเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป
ตอนนี้นะคะเตยก็อยู่กับคุณจักรพันธ์ยมจินดาค่ะ รองประธานกรรมการของบมจ.อสมทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตยครับ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าออกมานอกห้องทำงานเพื่อมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันเลยทีเดียว
ระวังดำนะโดนแดดเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงเลือกกิจกรรมเป็นการปลูกปะการังคะ
ขณะนี้เราทราบดีว่าปะการังในท้องทะเลในอ่าวไทยเราเนี่ยได้ถูกทำลายลงไปเยอะมาก เราอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ตระหนักว่าปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราทำลายโลกมากแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันสร้างโลกในรูปแบบต่างๆ คนละนิดคนละหน่อยก็ดีปลูกต้นไม้ก็ดีซ่อมปะการังก็ดีเหล่านี้แหละเป็นกิจกรรมที่คนไทยควรทำครับ
ผู้ประกาศจากสำนักข่าวไทยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะกว่าจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเป็นยังไงหอบเลยไหม
สวัสดีครับ ต้องถามสาวพยากรณ์ครับ
<laughs> คือร้อนมากค่ะคือก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาเนี่ยจะถึงเมื่อไหร่เพราะว่าคนที่สวนลงไปก็บอกอีกนิดเดียวอีกนิดแต่พออีกนิดก็ขึ้นมาไม่จบสักทีค่ะจนสุดท้ายก็พอขึ้นมาสูงสุดก็จะเห็นได้ว่าวิวสวยมากข้างหลังเรานี่
ครับคุ้มจริง
ก็คุ้มค่ะหายเหนื่อย
ได้มาชมพิพิธภัณฑ์ อย่างนี้ได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างเอ่ย
โอ้โหความรู้ข้างในเยอะมากเลยนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ก็เห็นเกี่ยวกับโครงการที่ดีๆที่เกิดขึ้นมานะคะในพระราชดำริด้วยรู้จักสัตว์ทะเลด้วยเนาะ
ใช่แล้ววันนี้เราได้รู้ถึงการอนุบาล
ใช่
ปะการังว่าแบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ได้ดูวิธีในการที่จะมาเขาเรียกว่าปลูกปะการังเทียมเป็นยังไงซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยวันนี้ก็แบบเราได้มาเจอได้มา
อืม ก็เรียกได้ว่าเรามาศึกษาก่อนที่เราจะไปปฏิบัติจริงด้วย
มีความรู้ ใช่เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้นไปบนเกาะแสมสารอยู่ข้างหลังเราตรงนี้นี่เองครับ
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้มีโอกาสมาทำการปลูกปะการัง
ใช่ครับว่าสำหรับตัวเพชรถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับผมแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็อย่างที่สำคัญคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยครับมันง่ายมากๆทุกคนสามารถช่วยกันทำได้ครับผม
เป็นไงบ้างคะทำวันนี้สำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จแล้วนี่เพชรกยอม
ตอน คือตอนนี้สำเร็จนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอีกสัก2-3 เดือนมันจะเป็นยังไงไม่รู้
ใช่เพราะว่าต้องรอดูผล
มันจะตายหรือเปล่า
เห็นว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่ปลูกปะการังอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อเอ่ย
เดี๋ยวเราจะไปกระโดดน้ำเราจะดำลงไปดูปะการังกันแบบจริงๆใต้ทะเลเลยครับผม
ซึ่งเป็นปะการังที่เราปลูกอยู่นี่เอง
Oh.
อ้าวขึ้นมาแล้วนะคะหนึ่งหนุ่มของเราแล้วพี่บอมไปไหนแล้วคะเนี่ย
พี่บอมยังอยู่ในน้ำอยู่เลยครับเนี่ย
อ้าว ยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอคะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เป็นไรครับแกล้ง เรียกร้องความสนใจครับ เรากำลังช่วยสิ่งมีชีวิตขึ้นมาจากน้ำครับผม เราได้แล้วลำหนึ่งตัว
เป็นไงบ้างคะหลังจากได้ชมความงามของปะการังกันไปแล้ว
ก็สนุกดีครับเพราะว่านานๆจะมาทีครับแล้วแต่ว่าแบบพอลงไปมันจะมีบางจุดที่แบบยังสวยอยู่แต่ว่ายังมีบางจุดที่แบบมัน มีปะการังที่ตายแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ ช่วยกันรักษาอีกนิดนึงก็ง่ายๆเลยครับคือแบบ สำหรับใครที่มาเที่ยวอย่างเงี้ยอย่าพยายามอย่าไปทิ้งขยะในน้ำครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรา3คนก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะปิดท้าย